คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยกับบิวณัฐพลกับรายการ IPM Entertain Special วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับผมได้มาตะลุยกองถ่ายของพระเวสสันดรนะครับที่ป่านพวงศ์นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับผมและซึ่งในตัวผมเองนะครับผมก็ได้รับบทบาทเป็นพระเจ้ากรุงสัญชัยนะครับ ซึ่งเป็นพระบิดาของพระเวสสันดรนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาไปตะลุยกองถ่ายกันนะครับว่า มีใครรับเป็นบทบาทอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตามผมมาเลยไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก้องกิลพัฒน์นะครับ วันนี้ได้รับบทเป็นพระเอกพระเวสสันดรนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบิวก็เล่นด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้เล่นเป็นคุณพ่อนะครับ
ครับผม
ส่วนก้องก็ได้รับบทเป็นพระเวสสันดรนี่คือเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเลย
ครับวันนี้แล้วบทบาทเป็นยังไงคือแบบยากไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆแล้วบทนี้บทพระเวสสันดรอ่ะมันเป็นบทที่ยิ่งใหญ่เนอะมันเป็นบทของพระพุทธเจ้าในชาติหนึ่งอย่างที่ก้องได้บอกไว้
ครับ ใช่
ต้องบอกเลยว่ายากเพราะว่ามันต้องใช้คำเหมือนคำพูดแบบคำบาลีคำสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนคำพูดในวัง
เป็นคำสัตย์ที่ยาก
ใช่เป็นคำศัพท์ยาก ซึ่งเราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันมันก็ต้องบอกเลยว่ายากพอสมควร ไม่มีบทไหนไม่ยากหรอกครับ ทุกอย่างยากหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราตั้งใจทำมากแค่ไหนดีกว่า
โอเคครับผมยังไงก็ตั้งใจนะครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ครับยังไงครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา จริงเหรอโอ้โหตายแล้วถ่ายคลิปอยู่ไม่รู้นิดนึงนี่น้องกล้องนี้นิดนึงครับโอ้พอดีครับ
ว่า
พี่เอมมี่สุดสวยครับผมตอนนี้นะครับผมก็ โอ้ เคย แนะนำตัวนิดนึงครับผมว่ารับเป็นบทบาทอะไรกับ
ก็เอมมี่แม็กซิมนะคะก็รับบทเป็นอมิตดาค่ะ
ครับผม
มีคนบอกเอมมี่แม็กซิมอยู่แล้วเอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์ค่ะ
โอ้โห
ก็รับบทเป็นอมิตดารู้สึกดีใจที่ได้เล่นละครเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ก็เคยแบบเป็นกัณหาชาลีมาโดยตลอดแล้วก็เมื่อปีที่แล้วได้รับเกียรติจากที่จังหวัดอุบลราชธานีไปเป็นนางมัตซีค่ะ
โอ้
แล้วพอนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นนางอมิตดาก็รู้สึกดีใจมันคงเป็นเวของเรามั้งอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเอมี่คือได้หมด
ค่ะสวัสดีค่ะแอนธิดารัตน์นะคะก็รับบทเป็นพระนางมัทรีค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติค่ะดีใจมากนะคะแอนก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่าสำหรับพระเวสสันดรนะคะก็มีมานานแล้วเนาะใครๆก็จะรู้จักเนาะก็คือถือว่าเป็นเกียรติมากและดีใจค่ะ
มีแบบเตรียมตัวยากไหมแบบเตรียมตัวเยอะไหมที่จะมารับบทเรื่องเนี้ย
เยอะเยอะเพราะว่าแอนรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะค่อนข้างยาก
เพราะว่านางมัตซีต้องร้องไห้ตลอดแอนพร้
ใช่
อมเลยใช่ไหม
ก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันค่ะใช่
เลิศ
ไม่เขาถนัดดราม่าไง
อย่าเธอแล้วนี่รับบท
แล้วนี่นะคะ
สวัสดีครับผมบอลธินภัทรนะรับบทเป็นพระอินทร์นะเป็นอยู่แบบว่าอยู่ข้างบนส่งสวรรค์อะไรอย่างนี้นะครับ
พระอินทร์มีบุคลิกจริงๆเป็นยังไงครับในบทบาท
ก็จะเข้มๆไม่อย่ากัดสิหนูเอาไม่ใช่ <laughs> ก็แบบคึมๆว่าเราต้องแบบว่าอยู่ในร่างของพระอินทร์เราต้องมีแบบมีบุคลิกที่น่าเกรงขามนิดนึง
ไม่ใช่เป็นแบบนี้ไม่ใช่
ก็คือถ้านอกกองหลังจากที่นอกบทแล้วเราก็แบบไอ้เธออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบนึงใช่
เข้าใจผิดมาตลอดว่าพระอินทร์เป็นบทบาท
ไม่มันเป็นคือการแสดงลูก
การแสดง
งั้นเดี๋ยวรบกวนฝากให้แบบ
ค่ะพี่
ก็พวกเราทั้ง3คนนะคะก็ฝากละครพระเวสสันดรด้วยเป็นนิทานภาพเนาะก็จะมีแบบมี moment บ้างอะไรอย่างงี้คือพี่ชายแฮกเขาจัดให้เต็มอยู่แล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเรามากกว่าแล้วก็พวกเราเต็มที่กับในทุกตัวละครอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับน้องตัวน้อยๆสองคนน่ารักน่ารักน้องกันหากับน้องชาลีนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ผู้กันค่ะ
หนูผู้กันเล่นบทเป็นอะไรครับ
กันหา
น้องกันหานะครับผมแล้วน้องตัวน้องนะครับผมตัวน้องผู้ชายเล่นเป็นอะไรครับ
ชาลี
น้องชาลีน้องชาลีคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ปุยเสียน
น้องปุยเซียนวันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุก
มากไหมครับ
มาก
นะครับแล้วดูน้องวันนี้นะครับผมน้องก็คงจะเหนื่อยแย่แล้วนะครับผมบ๊ายบาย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 ไปดีกว่า <laughs> จะมีใครอีกไหมนะแถวนี้อ้าวเราเจอกันอีกแล้วครับผมกับเด็กสองท่านนะครับสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับเราหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อทิชาค่ะ
ชื่อจริงเหรอคะ
ชื่อจริงชื่ออุณชนันกันทศาบราเชลค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
มาจากโรงเรียน SISB School ค่ะ
โอ้แล้วหนูล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชุติการเผ่าจินดาชื่อเล่นชื่อไอรินค่ะ มาจากโรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์นุกูลค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการที่มาเล่นละครภาพวันนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
แล้วหนูล่ะครับ
หนูชอบมากเลยค่ะ แล้วตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
แล้วผู้กำกับนี่ดุไหม
ก็ไม่ค่อยดุนะคะบางทีก็ดุนิด
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยเร็ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเข้ามาดูเยอะๆเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็ฝากละครเรื่องพระเวสสันดรด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ จะได้เจอพวกเราสองคน
โอเคครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับอ้าวไปไหนแล้ว <laughs> วันนี้ก่อนนะหนูชื่ออะไรครับ
ออโต้ครับ
น้องออโต้ครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อ เด็กชายประกรณ์เกียรติมณีโชค
น้องโตโต้ใช่ไหมครับผมน้องโอโต้
ใช่
หนูเราเรียนมาจากโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนจตุพรครับ
โรงเรียนจตุพรวันนี้เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกในการที่มาเล่นละครวันนี้
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมครับแต่ผู้กำกับนี้ดุไหม ดุไหมดุไหม
ดื้อ
<laughs> กลัวไหมกลัวไหม
เกลือ
แต่เราชอบไหมชอบไหม
ชอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องโต้ลองฝากเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวมาชมผมการแสดงเยอะๆนะครับไหนพูดสิ
เพื่อนๆครับมาชมการแสดงของผมนะครับ
โอเคบ๊ายบายกล้องนึงบ๊ายบายกล้องขอบคุณครับ เอ้าเราเจอน้องอีกสองท่านแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับหนูชื่ออะไรครับผม
ชื่อเด็กหญิงณธิดาแสนจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไบโอค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนสอนการแสดงบุญเบิกดาวบีบีสตาร์อะคาเดมี่ค่ะ
แล้วหนูล่ะครับ
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงเมธาวีสงกรานต์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ มาจากโรงเรียนสอนการแสดงบุญเบิกดาวบีบีสตาร์อะคาเดมี่ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่มาเล่นละครวันนี้วันแรก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มาเล่นละครพระเวสสันดรในครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นนิทานภาพเรื่องแรกเลยค่ะ
แล้วหนูล่ะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยออกมาถ่ายอะไรแบบนี้เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกันเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับผม
ก็อย่าลืมฝากติดตามนิทานภาพเรื่องพระเวสสันดรของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราเต็มที่มากๆเลยค่ะ
โอเค
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายนะเด้อ โอเคเดี๋ยวไปตามอีกกลุ่มหนึ่งกันดีกว่าครับผมอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผมน้องๆชื่ออะไรกันครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวีเจค่ะ เด็กหญิงวันธนีห้วยชัย
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปังปอนค่ะ เด็กหญิงเขมจิราบัวสุวรรณค่ะ
วันนี้เรารับเป็นบทอะไรครับผม
เป็นพระสหายของกันหาและชาลี เอ้ย ถูกไหม
ถูกไหม
ถูกแล้วค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคแล้วเหมือนกันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ เล่นเหมือนกันค่ะ
แล้วเราสองคนนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเทศบาล6นครเชียงรายค่ะ
เหมือนกันค่ะ
โอเคครับแล้ววันนี้ เป็นยังไงบ้างครับมาลองแบบถ่ายจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่มาถ่ายจริง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เข้ากองค่ะ
ค่ะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกที่หนูแสดงค่ะ
โอ้โหขนาดที่มาแสดงครั้งแรกนะครับยังเก่งขนาดนี้เลยยังไงก็เดี๋ยวฝากน้องๆทั้งสองคนฝากให้เพื่อนๆมาติดตามเราหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามละครพระเวสสันดรด้วยนะคะ
ก็ขอฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะครูอีทนะคะครูอีทธันวลัยเผ่าจินดาค่ะ ผู้บริหารบริษัท MN นัชชาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดละครนิทานภาพพระเวสสันดรนี้ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเห็นเด็กๆวันนี้ที่มาแสดงวันนี้
ก็ดีใจปลื้มใจที่ ลูกศิษย์ ได้มีผลงานต่อยอดจากการเรียนการแสดงของเราไปแล้ว แล้วก็มีลูกศิษย์จากทางอื่นด้วยเนาะที่อื่นมาด้วย
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ชายแฮกขอบคุณ IPM ขอบคุณทีมนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกท่าน เช่นกัน
ครับ
ที่ได้มาร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้
ครับ
ถึงทำให้มีทศชาติชาดกพระเวสสันดรเกิดขึ้นอีก อยากจะให้ฝากติดตามผลงานของเด็กๆ แล้วก็พี่ๆนักแสดงทีมงานทุกท่านทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็เห็นมีของครูอีมีเปิดโรงเรียนไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝากผล
ค่ะ
ให้น้องๆมาเรียน
ที่โรงเรียนนะคะที่สถาบันก็จะมีสอนการแสดง
ครับ
สอนคลาสพิธีกรค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับด้านสุขภาพของความงาม แล้วก็มีคลาสร้องเพลง มีก็ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวครูอีทเลย
ครับ
พิมพ์ไปเลยภาษาไทยค่ะ Master Eat เผ่าจินดา ก็ทักกันมาได้เลยไม่ต้องกลัว inbox มาได้เลยค่ะ
โอเคครับแล้วมีเบอร์ติดต่อไหมครับคุณ
ค่ะ มีเบอร์ติดต่อค่ะ เบอร์ครูอีทนะคะ 091 ค่ะ 414 6598 ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้สัมภาษณ์กันแทบทุกคนแล้วนะครับผมก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain Special ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับผมคอที่พีถังเช่าผสมโสมสนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย